จงเชื่อในตัวเอง แม้โลกทั้งใบจะยังไม่เข้าใจ มีบางวันที่คุณอาจรู้สึกโดดเดี่ยว มีบางช่วงเวลาที่คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรากำลังเดินถูกทางไหม เราดีพอหรือเปล่า หรือแม้แต่เราควรยอมแพ้ไหม แต่รู้ไหม มันไม่ผิดหรอกที่จะตั้งคำถาม เพราะนั่นแสดงว่าคุณยังใส่ใจกับชีวิตตัวเอง คนที่ไม่คิดอะไรเลย ต่างหากที่หยุดเติบโตไปแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องการคนที่เก่งที่สุด แต่ต้องการคนที่ยังเดินต่อได้ แม้ในวันที่เหนื่อย แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ แม้ในวันที่ทั้งโลกบอกว่า คุณทำไม่ได้ การเชื่อในตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อคุณล้มเหลว โดยเฉพาะเมื่อคุณผิดพลาด และโดยเฉพาะเมื่อคุณมองไม่เห็นใครอยู่ข้างๆ แต่การเชื่อในตัวเองคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบให้ตัวเองได้ มันไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต ขอแค่คุณกล้าที่จะยืนขึ้นในวันที่หัวใจคุณสั่น หลายครั้งที่คุณลังเล ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะคุณยังไม่รู้ว่าตัวเองดีแค่ไหน อย่ารอให้ใครมาบอกว่าคุณเก่ง เพราะไม่มีใครรู้จักเส้นทางของคุณ เท่ากับที่คุณเดินเอง คนที่เดินช้าไม่ได้แพ้ คนที่พักบ่อยไม่ได้อ่อนแอ และคนที่ร้องไห้ ไม่ได้หมายความว่าเขาล้มเหลว เขาแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยังรู้จักหัวใจตัวเองดีพอ ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่คือการเดินทางของตัวเอง ในจังหวะของตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องทันใคร ขอแค่ไม่หยุดเดิน นั่นคือพอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างตอนนี้ ขอแค่มีความหวัง มีแรงบันดาลใจ และมีความเชื่อว่า สักวันคุณจะไปถึง ไม่มีใครที่ไม่เคยล้ม ไม่มีความสำเร็จไหนที่ไม่เคยเจ็บ แต่ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้น คุณจะเข้มแข็งกว่าครั้งก่อนเสมอ และทุกก้าวที่คุณเดินผ่าน มันจะกลายเป็นเรื่องราวที่สักวันคุณจะภูมิใจ ถ้าคุณกำลังอยู่ในวันที่รู้สึกไร้ค่า ขอให้รู้ไว้นะว่า แค่คุณยังไม่ยอมแพ้ คุณก็มีค่ามากแล้ว อย่าดูถูกตัวเองเพียงเพราะวันนี้ยังไม่มีใครมองเห็น เพราะการเติบโตไม่ส่งเสียง เหมือนเมล็ดที่อยู่ใต้ดิน ไม่มีใครเห็น แต่วันหนึ่งมันจะผลิบาน และถ้าไม่มีใครบอกคุณในวันนี้ ขอให้เสียงนี้บอกกับคุณว่า คุณเก่งมากแล้วที่ยังอยู่ตรงนี้ คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่คุณยังมีหัวใจที่พยายาม และไม่ล้มเลิกกับตัวเอง ชีวิตนี้ไม่มีใครรู้อนาคต แต่คุณเลือกได้เสมอว่าจะใช้วันนี้ให้มีความหมาย หรือปล่อยให้มันผ่านไปแบบเดิม จงเชื่อในตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ เพราะนั่นแหละคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตัวคุณ ชีวิตที่คุณกำลังใช้คือชีวิตที่มีคุณค่า ทุกการลุกขึ้นใหม่ ทุกการเริ่มต้น ทุกความพยายาม ล้วนกำลังพาคุณไปใกล้ความฝันทีละก้าว อย่าดุด อย่าถอย อย่าหวั่นไหว เพราะคุณเกิดมาเพื่อมีความหมาย และโลกนี้ยังรอเรื่องราวของคุณอยู่